คุณแม่ และคุณพ่อ เป็นชาวนา ฐานะยากจน แต่มีลูก8 คน ทำไมมีเยอะจังเลย คุณแม่เป็นคนดีมาก ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยนินทาและไม่เคยทะเลาะกับใคร ไม่เคยได้ยินท่านพูดคำหยาบ ชอบทำบุญตักบาตร ไปวัดวันพระเป็นประจำแม่ของลูกเสียชีวิตเมื่อวันที่5 พฤษภาคม 39 อายุ 81 ปี ด้วยโรคถุงลมโป่งพอง วันที่จะสิ้นลมคุณแม่มีสติดี ท่านมองไปทางปลายเตียงแล้วก็พูดขึ้นว่า จะต้องไปแล้วหรือ จากนั้นคุณแม่ก็สิ้นใจไปอย่างสงบ เพราะฉะนั้นคืนนี้มันมองไปทางปลายเตียงให้ดีๆนะ หลังจากคุณแม่เสียชีวิตก่อนทำบุญ100 วันลูกฝันเห็นคุณแม่มาบอกว่าแม่คิดถึงพวกเจ้าและอยากได้เบาะรองนั่งกับยาเส้นไว้อม เมื่อเอามาทำบุญ100 วันพี่ๆก็ได้เตรียมของที่แม่ต้องการไปทำบุญ ต่อมาได้เอาชื่อคุณพ่อคุณแม่เป็นประธานทอดผ้าป่าที่วัดแห่งหนึ่ง เพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ และสร้างองค์พระให้คุณแม่1 องค์ ต่อมาไม่นานลูกก็ฝันเห็นคุณแม่ในสภาพที่ดีงามอีกหลายครั้ง อาชีพฝัน ส่วนคุณพ่อของลูกเมื่อท่านมีชีวิตเป็นคนดี ว่างจากทำนาก็ตีเหล็กทำมีดทำกรรไกรขาย ท่านเคยบวชเป็นพระก่อนลาสิกขามาแต่งงาน มาลูกเล็กๆท่านจะเอาธรรมะมาอบรมลูกๆเล่านิทานชาดกให้ฟัง ท่านจะสวดมนต์ไหว้พระเช้าค่ำไม่เคยขาดเลย ก่อนเสียชีวิตประมาณ 6-7 ปีท่านได้บวชอีก แต่ใจตัดจากทางบ้านไม่ขาดมักจะมาเยี่ยมบ้านบ่อยๆชาวบ้านก็ติฉินนินทาลูกๆจึงขอร้องให้ท่านลาสิกขา ออกมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน คุณแม่เล่าว่าตอนคุณพ่อยังหนุ่มเคยดื่มสุราและสูบบุหรี่แต่ภายหลังเลิกหมด ท่านเสียชีวิตเมื่อ 24 มีนาคม 33 ด้วย โรคความดันโลหิตสูง เส้นโลหิตในสมองแตก อายุได้ 76 ปี หลังจากท่านเสียชีวิตครบ1 ปีลูกฝันอีกแล้ว เห็นผู้คนทั้งชายและหญิงแต่งชุดขาวหน้าตายิ้มแย้ม และมีรถสองล้อล้อใหญ่คล้ายเกวียน พ่อบอกลูกว่านั่นแหละเขามารับพ่อพ่อต้องไปแล้ว หลังจากนั้นลูกก็ไม่ฝันเห็นท่านอีกเลย พี่สาวลูกเป็นลูกคนที่ห้า ตอนมีชีวิตเป็นคนสวย แตกต่างจากพี่น้อง ภายหลังพี่สาวคนนี้แต่งงาน และชีวิตครอบครัวก็ไม่ราบรื่น จึงต้องแยกทางกัน และได้ไปทำผิดศีลข้อ3โดยเป็นภรรยาน้อยของผู้ชายคนหนึ่ง เริ่มหัดดื่มสุราตามสามี และในที่สุดก็ติดสุรา กว่าจะเลิกกับผู้ชายคนนี้ได้ก็เกือบ20 ปี พี่สาวคนนี้ไม่ค่อยได้ทำบุญ นานๆจะเข้าวัดถวายสังฆทานให้พ่อแม่ แต่เธอจะเอาใจใส่พ่อแม่มากกว่าลูกคนอื่นๆสร้างบ้านให้อยู่อย่างสบายพาไปเที่ยวชายทะเล หาอาหารดีๆมาปรนนิบัติ ทำให้พ่อแม่และน้องๆมีความสุขเธอเสียชีวิตเมื่อวันที่ 11 เมษายน 44 ด้วยโรคเส้นโลหิตในสมองแตกอีกแล้ว อายุ 51 ปี เมื่อเธอเสียชีวิตแล้วลูกได้ให้หลานชาย คือลูกของพี่สาว สร้างพระธรรมกายหนึ่งองค์หนึ่งแผ่นจารึกชื่อพี่สาว และทุกครั้งที่ลูกนั่งธรรมะลูกก็จะอุทิศส่วนบุญไปให้ทุกครั้งเจ้าค่ะ พี่ชายของลูกมีอาชีพทำนาทำสวนรับจ้างทั่วไปดื่มสุราเป็นประจำ ทำอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จมีหนี้สิน แต่เป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยงานวัดงานศพและงานต่างๆของหมู่บ้าน เสียชีวิตเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 46 อายุ 51 ปีด้วยโรคเส้นโลหิตแตกในสมองอีกเช่นเดียวกับพี่สาว แตกกันมา3 คนแล้วเนี่ย ก่อนเสียชีวิต ลูกได้ถวายสังฆทานต่อหน้าพระพุทธรูปที่บ้านเป็นเวลา7 วัน คือหลังจากทำวัดเช้านั่งสมาธิแล้วก็ถวายสังฆทานอุทิศบุญไปให้ พอมีโอกาสไปวัดก็ได้นำไปถวายพระสงฆ์และได้ร่วมสร้างองค์พระและลานธรรม ถวายพระสังฆาธิการอุทิศส่วนกุศลให้พี่ชายด้วยเจ้าค่ะ การที่ลูกฝันถึงคุณพ่อคุณแม่ดังกล่าวมีส่วนเป็นจริงหรือว่าเป็นเพราะลูกคิดไปเองเจ้าคะ คิดไปเองจ้า ก่อนคุณแม่สิ้นลมท่านเห็นอะไรที่ปลายเตียงคะ เพราะเหตุใดคุณพ่อพี่สาวพี่ชายถึงได้เสียชีวิตด้วยโรคเดียวกัน คือเส้นโลหิตในสมองแตกทั้ง3 คน พี่สาวและพี่ชายทำกรรมอะไรมาคะจึงอายุสั้นและเสียชีวิตตอนอายุ51 ปีเหมือนกัน คุณพ่อคุณแม่พี่สาวพี่ชายได้รับบุญจากการที่ลูกสร้างองค์พระธรรมกายไปให้หรือไม่เจ้าคะ ทุกครั้งที่ลูกนั่งธรรมะอุทิศส่วนกุศลไปให้ทุกคนได้รับหรือไม่ พี่สาวลูกทำกรรมอะไรมาจึงต้องเป็นภรรยาน้อยคะ ขณะนี้คุณพ่อคุณแม่พี่สาวพี่ชายไปอยู่ในภพภูมิใด บุญอะไรจะทำให้ทุกคนอยู่ในภพภูมิที่ดีและมีความสุขเจ้าคะ ลูกทำกรรมอะไรมาคะชีวิตจึงได้เดินหลงทางมานาน และได้บุญอะไรจึงได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะคะ ลูกต้องทำบุญอะไรคะเกิดภพชาติต่อไปจึงจะได้พบเจอหมู่คณะและได้สร้างบารมี ร่วมกันอีก เอามาฟังกันเลย ฝันในฝัน
ครับ
หลับแล้วฝันไปเป็นตุเป็นตะ
ครับ
แม่ ใกล้จะเสียชีวิต ก็เห็นคตินิมิต ว่ามีเทวดานะ มารับตัวไป เทวดามารับตัว เทวดานั้นก็คือบริวารของตัวเองนั่นแหละ
โอ้
มารับไปอยู่ชั้นจตุมหาราชิกา เป็นเทพธิดาคนธรรพ์ชั้นสูง มีวิมานเป็นทอง แต่ไม่ได้อยู่ในป่าหิมพานต์คือสูงขึ้นไป
ครับ
ได้รับบุญทุกๆบุญที่ลูกอุทิศไปให้ และขอบใจลูกที่อุทิศบุญไปให้ พ่อเมื่อละโลกแล้วก็ไปอยู่บนชั้นจตุมหาราชิกา เป็นเทพบุตรคนธรรพ์
ครับ
มีวิมานเป็นทองใกล้กับวิมานแม่ เพราะสร้างบุญร่วมกันมาตลอด
ครับ
และก็ได้รับบุญทุกบุญเช่นเดียวกัน
โอ้
ที่ลูกอุทิศไปให้ พี่สาว ก่อนตายเห็นคตินิมิต เป็นท้องฟ้ากว้างสว่างเป็นทาง จึงไปเกิดเป็นอากาศเทวา โดยพื้นฐานนั้นเป็นคนใจดี และมีกตัญญูกตเวทีกับพ่อแม่ ส่วนบุญก็ทำบ้าง บุญจึงได้ช่องส่งผลให้ไปสุคติก่อน
ครับ
ส่วนบาปยังไม่ได้ช่องส่งผลในตอนนี้
ครับ
พ่อพี่ชายพี่สาวในอดีต เคยเกิดเป็นพ่อลูกกัน ได้ทำกรรมร่วมกันโดยเกิดในครอบครัวเกษตรกร และก็ได้เลี้ยงสัตว์เอาไว้ขายและฆ่ากิน มีอยู่ครั้งหนึ่งทั้งสามคน ช่วยกันจับหมู และทุบไปที่หัวหมูด้านบน
โอ้
เพื่อจะนำหมูนั้นมาเป็นอาหาร
ครับ
จึงทำให้อายุสั้นและตายด้วยโรคเส้นโลหิตในสมองแตก
ครับ
แต่พ่อมีบุญบวชในปัจจุบันมาช่วยไว้จึงมีอายุยืนกว่า
ครับ
ลูกทุกคน พี่ชาย ตายแล้วไปเป็นภูมิเทวา วนเวียนอยู่ที่บ้าน เพราะบุญที่น้องสาวอุทิศไปให้ จึงทำให้ตอนนี้ไม่ไป ยมโลก
ครับ
แต่ว่า ก็ชั่วคราวนะจ๊ะ แต่หากประมาท คนมีชีวิตอยู่ไม่อุทิศบุญไปให้และไม่ได้อนุโมทนาบุญ กับไม่ได้นั่งสมาธิมีสิทธิ์ ไปยมโลก เหตุที่พี่สาวตกเป็นภรรยาน้อย ก็เพราะกรรมปัจจุบันต้องการเงิน มาเลี้ยงดูพ่อแม่พี่น้องจึงยอมทำทุกอย่าง และกรรมในอดีต ผสมกัน ตอนเกิดเป็นผู้ชาย ตัวเองก็มีเมียน้อยมาก แต่ก็เลี้ยงดู ชาตินี้สามีก็เลยเลี้ยงดูตัวเองเช่นเดียวกัน กรรมนี้ก็เลยทำให้มาเกิดเป็นผู้หญิง และก็มาเป็นเมียน้อย ถ้ากรรมเบาบางก็จะเป็นเมียหลวง
ครับ
ถ้าหมดกรรมก็จะเป็นผู้ชาย
ครับ
มีกรรมก็เป็นอย่างนี้แหละ เมียน้อยเมียหลวงผู้ชาย ลูกก็เคยสร้างบุญร่วมกับหมู่คณะ จริงจังบ้างไม่จริงจังบ้างขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์ ในอดีตชาตินะ นี่ฝันในฝันนะ
ครับ
ฝันในฝันหลับฝันไปเป็นตุเป็นตะ ในอดีตลูกก็เคยสร้างบุญร่วมกับหมู่คณะมา จริงจังบ้างไม่จริงจังบ้าง ขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์ บุญก็เลยส่งผลขึ้นขึ้นลงลง บางชาติก็สบาย บางชาติก็ลำบากเกือบตาย กว่าจะมาเจอหมู่คณะ เพราะฉะนั้น เมื่อบุญส่งผลก็ทำให้เจอกัลยาณมิตร และกลับมาสร้างบุญร่วมกันอีก ดังนั้น ต่อจากนี้ไปน่ะ จะต้องสร้างบุญทุกบุญให้ได้สม่ำเสมอ อย่าสร้างบารมีตามอารมณ์ อารมณ์ดีก็ทำ อารมณ์ไม่ดีก็ไม่ทำเหมือนชาติที่ผ่านมานะจ๊ะ ชีวิตก็จะได้สูงส่ง มีสุขกันไปทุกชาติ แล้วก็จะได้เจอกันทุกชาติด้วยจ้า